พบวัตถุลึกลับบินอยู่เหนือท้องฟ้าบริเวณโรงงานร้างห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปประมาณสิบกิโลเมตรชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างบอกว่า วัตถุลึกลับขนาดมหึมานั้นมีลักษณะเหมือนสามเหลี่ยมด้านเท่า คล้ายกับพีระมิดในอียิปต์ขนาดมหึมาลอยอยู่เหนือท้องฟ้า แล้วสักพักก็มีเหมือนเสียงฟ้าผ่าดังไปทั่วจังหวัด เลยทำให้ไฟทั้งจังหวัดนั้นได้ดับลง แล้ววัตถุลึกลับนั้นก็ได้หายไป และที่ผมมาวันนี้นั้นผมมาล่าท้าสยองตามคำบอกเล่าของชาวบ้าน หลังจากไฟฟ้านั้นดับไปได้หลายชั่วโมง ทุกคนต่างได้ยินเหมือนเสียงคำรามของสิ่งมีชีวิตลึกลับบางอย่าง ที่ดูลักษณะนั้นเหมือนจะมีขนาดที่ใหญ่โตอย่างมากและเมื่อไม่กี่วันก่อนชาวบ้านหลายคนต่างยืนยันกับผมเป็นเสียงเดียวกันว่า พบเห็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ ที่เดินเหมือนกำลังจะค้นหาอะไรบางอย่างตรงบริเวณโรงงานร้างแห่งนี้และผมจึงได้มาลองท้าพิสูจน์ในครั้งนี้ตอนนี้ผมได้ยินเหมือนเสียงสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่างเคลื่อนที่เข้ามาแล้ว นั่นไงผมเห็นมันแล้ว ตัวมันใหญ่กว่าเสาไฟฟ้าอีกและตอนนี้ผมจะวิ่งเข้าไปดูมันใกล้ๆ ผมพยายามจะวิ่งตามมันอย่างช้าๆเพื่อที่จะไม่ห่างมันมาก แต่จะคอยเว้นระยะห่างที่พอสมควรพอที่จะได้มองเห็นมันได้ ตอนนี้ผมจะพยายามค่อยๆเลาะไปตามกำแพง เพื่อที่จะตามตัวมันให้ใกล้ที่สุดและเพื่อที่จะตามดูมันว่ามันกำลังจะไปที่ไหน แต่แล้วผมก็แทบจะหยุดลมหายใจไว้ตอนนี้ ความรู้สึกตอนนี้นั้นผมไม่รู้จะอธิบายยังไง รู้แต่ว่าร่างกายนั้นขยับไปไหนไม่ได้แล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นสิ่งมีชีวิตจากต่างโลก และพอตั้งสติได้ผมก็รีบวิ่งออกมาจากจุดนั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ผมวิ่งโดยไม่คิดชีวิตรีบวิ่งมาให้ถึงทางหน้าโรงงาน แต่พอหันกลับไปดู เจ้าอสูรกายตัวนั้นมันไม่ได้ตามผมมาแต่ผมเห็นมันกำลังเดินไปตรงชายป่าที่เต็มไปด้วยหมอก และมันก็ค่อยเดินหายเข้าไปในหมอก ในขณะที่ผมกำลังหายใจอย่างเหนื่อยหอบ ผมจะมีสองความคิดว่าจะวิ่งตามมันไปหรือหนีกลับไปตั้งหลักดี